อันนี้เป็นแคมเวฟนะครับ พอดีเพิ่งแกะเพิ่งแกะลูกปืนออกพอดีครับ ผมไม่มีที่วางกล้องนะครับ ใช้โต๊ะวางเอาเก้าอี้วางเอา นี่ ถ้าเราแกะไม่ดีนะไอไอตัวเขาเรียกว่า ตัวโลกกำลังอัดนะครับ มันจะหลุด เนี่ยตัวเนี้ย อาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า นี่ จะมีแผ่นแผ่นอะไรเรียกว่าคล้ายแผ่นปิด แผ่นปิดไอ้นี่นะครับ ไอตัว ตัวสปริง สามตัวนี้ไม่ให้มันหลุด เดี๋ยวผมลองใส่ดู นี่มันจะปิดอย่างนี้ ต้องระวังนะครับ ตอนถอดลูกปืนเนี่ยบางทีเราถอดลูกปืนออกมามันหลุดพร้อมกันเลย นี่ครับ มันจะไปได้ ไปข้างหน้าไม่ได้นะครับ จะหมุนฟรีไปงี้ฟรีไปเรื่อย สมมติว่าแคมอยู่ประมาณนี้ ก็จะฟรีอย่างนี้นี้แต่ถ้าเราไปไปข้างหน้ามันก็จะไปไม่ได้ ผมจะถอดให้ดูเลย นี่นะครับ ข้างในมันก็จะเป็น ลูกปืน กล้องอาจจะไม่ชัดนะ ต้องห่างๆหน่อย ข้างในจะเป็นลูกปืนแล้วก็จะเป็นสปริงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม แต่ผมจะใส่ อันให้ดูอันเดียวนะ เพราะว่า ผมไม่มีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวผมออกมาให้ดูเลย มันก็จะเป็นสปริง นี่ เราวางฝ่ามือ เป็นสปริง อืม ก็จะเป็นสปริงสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็มีลูกปืน ยาวๆใช่ไหม แล้วก็เอาเอาลูกปืนมาเรียง อาจจะไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนี่ประมาณนี้ ให้ปืนมาเรียงแล้วเราก็ใส่เข้าไป เดี๋ยว นี่ผมเอานี่วางนะ ปึ๊บ ตอนใส่เราก็เอา เนี่ยดูนะแนวลูกปืน ถ้าถ้าเราแบมืออย่างนี้ลูกปืนมันจะอยู่ทางขวามือเรา เห็นนะ ลูกปืนจะอยู่ขวามือใช่ไหม แล้วก็ลูกปืนเรียงขวาก่อนเลย ลูกปืนเรียงขวามือใช่ไหมแล้วเราก็เอาสปริงอะใส่เลย มันมันไม่ยากนะครับแต่เราอาจจะ ตอนที่มันหลุดอะเราไม่รู้ว่าลูกปืนใส่ทางไหน แล้วก็บีบบีบ นี่ครับ นะครับแล้วบีบบีบสปริงหน่อยเข้าง่ายนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ถ้าเราใส่เสร็จเราจะเราจะเห็น ลูกปืนที่เป็นแท่งอ่ะมันอยู่ขวามือเรา นี่นะครับ ไม่ยากนะครับแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ ใส่เหมือนเดิม ตอนใส่ตอนใส่ต้องระวังนะครับนะครับมันดีดออกเลย ต้องระวัง อ๋อ หลุดสองอันเลยคราวนี้ เดี๋ยวผมเอามาใส่ข้างนอกก่อนเพราะว่าใส่ตรงนั้นมัน กล้องมันบังมันเล็ก ค่อยๆใส่นะครับ นี่นะแล้วก็บีบบีบ นอนงี้ก็ได้แล้วก็บีบเข้าไป ประมาณนี้ ตอนใส่ก็เอา ลูกปืนใส่ไปก่อน อืมใส่ลูกปืนเข้าไปก่อน ให้มันอยู่ขวามือเรา สักพักเราก็เอาสปริงใส่ บีบบีบสปริงหน่อย นี่นะครับ ใส่เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องระวังตอนใส่ที่กับแคมนะครับบางทีมันดันออก นี่แล้วก็แล้วก็ดันดันดันหน่อยดันเข้าไปหน่อย อย่าให้มันโผล่ ตอนใส่ต้องระวัง เราต้องค่อยๆใส่ นี่ มันจะดัน จะดันตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็กดช่วยมันหน่อย แล้วก็หมุนๆครับหมุนๆช่วยมันเลย ดันละ ผมก็เพิ่งเคยรื้อนะครับไม่ได้ โอ้ไม่ได้ค่อยได้รื้อเลยแหละ พวกนี้ไม่จำเป็นเราไม่รื้อ นอกจากเราจะเปลี่ยนลูกปืน ปืนแคมนะครับมันแตก บางคนเขาก็ใส่ข้างในตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ดูดิกะ บางคนก็ถนัดใส่ในแคมไปเลยนะครับ ใส่ในแคมมันก็ติด เพราะว่า ต้องออกมาใหม่นะครับมันไม่ถนัดใส่อย่างนี้ โอ้โห เดี๋ยวผมจะใส่ข้างนอกก่อน โอ้โห เดี๋ยวผมลองค่อยๆหมุนเข้านะ หมุนเข้าไป ค่อยหมุนขวาเข้า งั้นเราเอาแผ่น แผ่นนี้ลองปิดดูก่อน ช่วยมัน แผ่นนี้ช่วยได้นะครับแผ่นนี้ช่วยไม่ให้มันออก แล้วก็หมุนหมุนหมุน อืมได้ละ โอ้ยเพิ่งเคยเพิ่งเคยถอดมากันนะครับ นะครับเอาแผ่นนี้ปิดไว้ไม่ให้มันดันแล้วก็ค่อยหมุนหมุนหมุนนี้ หมุนไปขวามือไปไปทางซ้ายมือ นี่นะครับเสร็จละ นี่นะครับ แคมอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยรถกำลังอัดมันก็จะหมุนได้ครับฟรีนี้ได้เวลาเราสตาร์ทเครื่องมันก็จะลดกำลังอัด นี่นะครับอันนี้ก็ใส่อย่างนี้ ขอบคุณมากครับที่มารับชมเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้ว